ไม่เจอตั้งนานนะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย ส่วนฉันเนี่ยนะทำงานไม่กี่ปีได้เป็นระดับหัวหน้าแล้วนะ บอกเลยเรื่องตำแหน่งเนี่ยฉันน่ะใหญ่พอๆกับ เจ้าของบริษัทเลยนะ ไม่มีใครกล้าหือกับฉันหรอกส่วนเรื่องเงินเดือนน่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เออ แล้วแกล่ะนายทำงานอะไรอยู่
ฉันก็แค่เปิดกิจการเป็นของตัวเองน่ะ ป้าฉันให้เงินก้อนโตมาขยายสาขาเล็กๆ แต่พอดีเงินมันเหลือว่ะ ก็เลยเปิดสาขาใหญ่ไปหน่อยว่ะเอ้ย
ตั้งแต่ฉันเรียนจบมาเนี่ยนะฉันก็มาทำงานเป็นผู้จัดการแล้วก็มาซื้อบ้านหลังนี้ด้วยเงินเดือนของฉันเอง ก็คงไม่ต้องบอกหรอกนะว่าราคาเนี่ยมันแพงแสนแพงแค่ไหนอ่ะ
อ๋อ ที่แกชวนพวกฉันมาบ้านในวันนี้ แกจะอวดบ้านละสิบี
ใช่เลย ทรายแล้วแกทำงานอะไรอ่ะ
ฉันไม่ต้องทำงานอะไรเลยจบมาก็แต่งงานได้ผัวรวยนั่งกินนอนกินเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเขาก็โอนเงินให้ใช้เป็นแสนใช้ไม่หมดไม่ต้องกลับบ้าน
โอ้โหโอ้
สบายว่ะ โอ้โหโคตรสบาย
โหสุดจริงว่ะ
อ้อเดี๋ยวฉันจะสั่งอาหารเนี่ยมาเลี้ยงทุกคนเองกินเสร็จเนี่ยก็ทิ้งกล่องเลยจะได้ไม่ต้องล้างเนาะ
เออสบายว่ะไม่ต้องล้าง
ขี้เกียจเลยขี้เกียจด้วยเรื่องนี้
เฮ้ยพวกเรานี่มันใช่เพื่อนเราตอนสมัยเรียนไหมเนี่ย
นี่โม่ดีหว่า
เออใช่ใช่
ที่เป็นดาวคณะ คู่กับไอ้น้ำอ่ะ
อ๋อ
ที่จนแต่ทำตัวเด่นอ่ะ
ตอนสมัยเรียนนะเว้ย สาวๆชอบมันตึมเลย
จริงฉันยังเคยแอบชอบเลย สมัยเรียนก็ดูรูปหล่อพ่อรวยอ่ะ แต่พอรู้ว่าจนแบบเนี้ย ก็ไม่เอาดีกว่า
นึกว่าจะเอา
ฉันว่าโม่มันก็ทำตัวปกตินะพวกแกคิดมากเกินไปเองหรือเปล่า หรือว่า อิจฉามันนะ
โอ้โหใครอิจฉาอย่างเงี้ยนะจะอิจฉาทำไม ใครอิจฉา
มั่วแล้วอิจฉาอะไรวะ
อย่างเงี้ยนะอิจฉา
หลอกก็หลอกกว่ารวยก็รวยกว่าเนอะถูกปะ
พูดถูก
ทำไมไม่มาอีกอะ
ช้าจังวะ
มาแล้ว กำลังออกไป
อ้าว นายจำเราได้ไหมปราโมท
จำได้สิแกเอกใช่ไหม B นายทราย น้ำ
สาย แกบอกว่าเคยเป็นเพื่อนกับไรเดอร์ตอนเรียนไม่ใช่เหรอฮะ
อุ้ย ก็แค่คุยในฐานะเพื่อนเท่านั้น
อ๋อฐานะเพื่อนฐานะเพื่อน
ไงโมด เป็นไงบ้าง วิ่งงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกน้ำ ขอบใจน้ำมากเลยนะ
แล้วแกจะไปวิ่งงานต่อหรือเปล่า ไปกินข้าวด้วยกันไหม
อีสกปรกอ่ะวิ่งรถมาทั้งวันอ่ะเหม็น แกจะไปชวนมันทำไมน้ำโมดเขาต้องวิ่งไปทำงานต่อเดี๋ยวส่งของไม่ทันเนี่ยโดนลูกค้าด่าหรอก
แล้วนี่นายพอกินเหรอโมด วิ่งไรเดอร์อย่างเดียวอ่ะนายมาสมัครงานที่ทำงานฉันไหม มาเป็น งานเก็บขยะในออฟฟิศอ่ะ
นายพูดเกินไปแล้วนะ
เกินไปยังไง
โมดเขาเป็นเพื่อนเรา เขาจะทำงานอะไรมันก็เป็นงานสุจริต พวกนายอ่ะจะดูถูกเขาทำไม
แกก็เป็นซะแบบนี้นะน้ำโมดแกก็เรียนจบมารุ่นเดียวกับพวกฉันนี่ ทำไมถึงยังเป็นแค่ไรเดอร์ล่ะ ถึงว่าแหละงานสมัยนี้มันหายากอะเนาะ ถึงแกเนี่ยจะเรียนเก่งแค่ไหนอะ แต่ก็ไม่ได้งานดีๆแบบพวกฉันหรอกเนาะ
จริง ฉันก็อยากให้แกมานั่งร่วมโต๊ะกับพวกฉันนะ แต่พอดีโต๊ะมันเต็มว่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ แต่แกนั่งพื้นได้นะนั่งตามอัธยาศัยได้เลยเนาะ
นั่งพื้นเหรอนั่งพื้น
ปกตินายทำงานเนี่ยก็นั่งกลางดินกินกลางทรายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
พวกนายพูดจาดูถูกเพื่อนเกินไปแล้วนะ
นี่ครับ อาหารที่สั่ง
เอามาดูดิ นี่นายก็มาช้าไงเนาะมาช้า
ใช่มาช้าพวกเราอะรอนานมาก
ถึงเราจะเคยเป็นเพื่อนกันอ่ะแต่นายก็เป็นแค่ไรเดอร์แถมยังมาส่งช้าอีก
ขอโทษ พอดีเกิดเหตุสุดวิสัย
เฮ้ย อาหารไม่ครบนี่นี่แกแอบเอาไปกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กินนะครับ ก็ส่งตามออเดอร์
โอ้โหเละหมดแล้ว
นี่หยุด
ขอบใจนะน้ำ ถึงผมจะเป็นไรเดอร์แต่ผมก็ทำอาชีพที่สุจริตนะ พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาดูถูกผม ที่คุณทำเมื่อกี้ผมว่ามันแรงเกินไป และอีกอย่าง ที่ผมมาช้าผมก็ขอโทษแล้ว พวกคุณนิสัยไม่เคยเปลี่ยนกันเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงตอนนี้ดูถูกคนมาตลอด
ใช่ ไม่รู้ว่าฉันยอมมางานเลี้ยงบ้าๆแบบนี้ได้ไง
โอ๊ย นี่ ฉันได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วนะ
ป้าเป็นใครอะ
ฉันเนี่ยนะจะมาบอกว่าพ่อหนุ่มไรเดอร์คนนี้เขามาช้าก็เพราะว่าเขาช่วยฉันอยู่อากาศมันร้อนฉันจะเป็นลม
ป้าครับ ป้าครับ ป้า เจ็บตรงไหนไหมครับ
โอ้ย
ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นแล้วลูกขอบใจมากนะ
ครับ
เดี๋ยวป้าจะโทรศัพท์ไปให้ลูกสาวมารับ เดี๋ยวนั่งพักสักครู่คงดีขึ้นนะลูกนะ
งั้น เดี๋ยวผมขอไปส่งอาหารก่อนนะครับ
อ๋อแล้วนี่หนูจะไปส่งที่ไหนล่ะลูก
ที่บ้านหลังนู้นครับป้า
ถึงเขาจะทำอาชีพเป็นไรเดอร์เนี่ยนะ เขาก็ยังเป็นคนดีไม่เหมือนพวกคุณหรอก แต่งตัวก็ดูดีหน้าที่การงานก็ดี แต่นิสัยแล้วก็สุดด็อกไม่รับประทาน
ยายมนุษย์ป้าบ้านี่ใครอยู่ๆเข้ามาด่าพวกเราได้ไง แล้วมันเข้ามาในบ้านแกได้ไงบี
ได้เลยดิ
คุณผู้จัดการคะ นี่ คุณบอกเขาไปสิคะว่าฉันเป็นใคร เอ๊ะหรือว่าคุณไม่กล้า งั้นฉันบอกให้เอาไหมคะ เอาล่ะ ถามใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านที่พวกคุณยืนอยู่นี่ไงล่ะ
ฮะ คืออะไรวะเนี่ย
คุณผู้จัดการคะ คุณเอาบ้านตัวอย่างในโครงการเนี่ยมาต้อนรับเพื่อนนิสัยแย่ๆของคุณแบบนี้ได้ยังไงกันนะคะพวกเธอทุกคนเก็บของไปให้หมดเลยนะ แล้วก็คุณผู้จัดการคะ คุณโดนไล่ออกค่ะ
อะไรนะคะ อย่าไล่ดิฉันออกเลยนะคะขอร้องนะคะอย่าไล่ออกเลยนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ไม่เป็นไรครับเห็นคนเดือดร้อนก็ต้องช่วยๆกัน งั้นผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ น้ำไปก่อนนะ
ไหนแกบอกว่าแกซื้อบ้านหลังนี้มาแพงแสนแพงไง หลอกกันอย่างเงี้ย
พูดดิอธิบายดิพูดดิ
ไหนแกบอกว่าซื้อบ้านหลังนี้อ่ะ
โอ้
ฮะ